ผมเรียนไม่เก่ง ผมมีความสามารถด้านนี้นะ แต่คนก็จะบอกกับผมว่า แล้วไงอ่ะ แต่เกรดคุณน้อย คุณก็ยังเป็นเด็กโง่อยู่ดี ถูกไหมครับ ผมอ่านใน Facebook มา ผมคิดได้ว่าถ้าการศึกษาเป็นดินและเด็กเป็นต้นไม้ เด็กแต่ละคนเป็นต้นไม้ต่างกันอยู่แล้วครับ ทุกคนรู้ในนี้ทุกคนรู้ว่าต้นไม้โตในดินที่ต่างกัน ดอกบัวก็ต้องโตในดินที่อุ้มน้ำตะบองเพชรต้องโตในดินทราย ต้นข้าวโตได้3ดินก็จริง แต่ละสายพันธุ์ของต้นข้าว มันก็ยังโตในดินที่ต่างกัน แต่ทำไมการศึกษาไทยยังใช้ระบบเดียวในการตัดสินว่าเด็กคนหนึ่งโง่หรือฉลาด วัดเขาที่เกรดมันผิดมากหรอครับ ที่ตะบองเพชรต้นหนึ่งไม่สามารถโตในดินเหนียวได้ ถ้าในอนาคตการศึกษาไทยยังไม่ถูกปรับให้เด็กที่มีศักยภาพต่างกัน ยังตัดสินว่าเขาโง่ด้วยเกรดเด็กอย่างพวกผม
ชีวิตเราอาจจะไม่ได้มีความสุขไปหมดทุกอย่าง แต่จงอยู่กับทุกอย่างให้มีความสุข ความล้มเหลวพ่ายแพ้ไม่ใช่วินาทีที่คุณล้มลงไป แต่เป็นวินาทีที่คุณตัดสินใจไม่ลุกขึ้นมาต่างหากแหละครับ
สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ